มาถึงอุโมงค์นี้นะครับที่เป็นอุโมงค์ที่ทำให้สัตว์ข้ามนะครับผม โอ้มืดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจะแวะพักรถกันสักหน่อยดีกว่า จอดพักรถกันแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่มันจะเป็นจุดนั่งจุดชมวิวอะไรประมาณนี้ โอเค นี่นะครับวอร์มเครื่องซะหน่อยเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะจากนครนายกนะฮะบ้านเราใกล้ๆนะเดินทางช้ามากไม่ได้นะฮะเดี๋ยวฝนตกนะฮะ เวลาน่าจะถึงอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยน่าจะ ไม่นานนะครับผมคิดว่าไม่น่าใช้เวลานานเพราะว่าอุทยานปิด6 โมงนะเราก็เลยต้องรีบไปเช็คอินก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวผมพักเครื่องแล้วจอดบินโดรนสักพักหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเมื่อกี้บินโดรนให้ดูบริเวณหน้าอุโมงค์นะไม่กล้าไปใกล้มากนะครับเดี๋ยวจะไปรบกวนสัตว์ป่าเอาให้รู้ว่าบริเวณบนอุโมงค์นี้นะฮะเป็นที่สถานที่ที่อุทยานทำไว้นะครับเพื่อเชื่อมระหว่างอุทยานเขาใหญ่กับอุทยานทับลานนะครับผมเพื่อให้สัตว์ป่าได้เดินย้ายถิ่นฐานไปหากินกันนะครับผมในบริเวณนี้นะก็ประมาณนี้นะเป็นการอนุรักษ์ไปในตัว แล้วก็ใช้งานสาธารณประโยชน์ไปในตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อเลยดีกว่าไป อีก44 กิโลเมตรนะฮะ มีทำทางนะครับผมช่วงนี้ รถน่าจะติดหน้าดูน่าจะยาวซะด้วย ยังไงขับมาระวังกันด้วยนะครับผมยามค่ำคืน แหมมอไซค์ได้เปรียบนะฮะเรา โอ้โหไม่ได้เปรียบตรงขยะนี่แหละไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วโอ้โห ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตครับผม โอ้โหยาวเลยจ้ะนู่น ใกล้ถึงกันแล้วนะครับผมน่าจะทางนี้แหละ GPS บอกว่า200 เมตรเลี้ยวซ้าย อำเภอทรายไทยสามัคคีนะฮะ โอ้โหตลาดบานเลย เนี่ยนะหาอะไรซื้อกินกันแถวนี้ไหม มาถึงบริเวณแยกที่จะเลี้ยวเข้าทับลานแล้วนะฮะเดี๋ยวว่าจะดูร้านค้าแถวนี้นะเอาร้านนี้เลยดีกว่าร้านใหญ่ๆ เฮ้ยร้านซ้ายนี่ก็ได้จอดง่ายกว่าสับสนไปหมดแล้วเอาไงดีกับชีวิต <laughs> อันนี้แล้วกัน คลีจ้า แมว อย่างหน้า ขี้อ้อนมากเลยนะฮะแมวใครก็ไม่รู้ แมวร้านนี้แหละ เหลืออีก 4.5 กิโลนะครับผมถึงเป้าหมาย อันนี้เราแวะซื้อน้ำก่อนนะฮะข้างบน เมื่อกี้ เราโทรไปถามที่อุทยานแล้วนะครับผมเขาบอกว่าร้านค้า ทยอยปิดไปบ้างแล้วนะฮะเขาให้เราเตรียมน้ำเตรียมเสบียงขึ้นไปเลยนะครับผม ก็เลยต้องแวะซื้อกันบริเวณนี้นะครับผมไปเจอกันอีกทีข้างบนเลยแล้วกัน ไปจ้า ไปเป้าหมายกัน 4.5 กิโล ผาเก็บตะวันนะฮะ ซึ่งเรามาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วไม่ได้เก็บแน่นอนตะวัน เพราะว่า มาในช่วงหน้าฝนนะครับผม ก็เช้าๆหวังว่าจะเจอเมฆหมอกสวยๆนะฮะ ปกติมาที่นี่มาเย็นไม่ได้นะครับเพราะพระอาทิตย์ตกสวยมากแต่เราไม่ได้หวังนะฮะ <laughs> การไม่หวังคือไม่ผิดหวังนะฮะแล้วก็ไม่ต้องหวังแน่นอนเพราะว่าโหดูนู่นพระอาทิตย์อยู่นู่นจมอยู่ในเมฆนะฮะ อยู่ดีก็มาโหมดเอนดูโรเฉยเลยนะฮะปรับตัวไม่ทันเลย <laughs> ดินแดงกล่ำเลย <coughs> เพิ่งรู้เมื่อกี้ซัดมาเต็มคอเลย ดีไม่กลิ้ง อ๋อ มีเอนดูโรสนุกสนุกอย่างนี้ก็ไม่บอกใกล้ถึงกันแล้วอีก 2.1 กิโล หินกรวดเยอะมากนะครับเจอโค้งนี่เทตรงๆดีกว่า มาเทโค้งที่นี่เสี่ยงน่าดูนะ ดูจากฝุ่นนี่ก็น่าจะพอเดากันได้นะครับ ระวังสัตว์ป่า แต่ว่าแถวนี้ก็มีสัตว์ป่าเนี่ย เพิ่มเวลไปอีกนะฮะโดยการเป็นดินหนังหมูเบาๆ เริ่มปรับปรุงพัฒนานะครับผมจะรอ แต่ไปได้เนาะ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับกางเต็นท์ตรงไหนเอ่ย
มาเที่ยวก็มากางเต็นท์
กางเต็นท์ครับ
เดี๋ยวรถมาจอดใกล้มือมาลงทะเบียนที่นี่ก่อนครับผมบัตรประชาชนมาครับ
โอเค ครับครับ อ่านเอานะครับผม เราไปลานกางเต็นท์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตก นี่ข้างหน้านี่เป็นน้องๆนะครับผมที่ขี่มาเที่ยวเฉยๆนะครับผมไม่กางเต็นท์นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงฮิตนะครับผม #saveทับลานนะฮะ แต่อย่างผมนี่ก็มาไม่ได้ save อะไรเขาหรอกก็มันใกล้บ้านนะฮะแล้วก็ผ่านหลายรอบแล้วก็ไม่เคยแวะขึ้นมาสักทีเคยมาสิแต่ไม่เคยนอน ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ารอบนี้เราอยากจะนอนดูนะฮะอยากจะรู้อากาศเป็นไงเขาว่าลมมันแรงดีนะครับ นี่จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่จอดชมวิวชมอะไร แต่ว่าเราจะไปจุด เดี๋ยวอันนี้เช้าเราเดินมา เราจะไปจุดที่ กางเต็นท์ของเรานะครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน S S S ทางก็จะ enduro นะฮะอย่างชอบเลยทางอย่างนี้ ไม่ มันต้องอย่างนี้สิ enduro เบาๆนะธรรมดารถอะไรก็มาได้ ไม่ถึง enduro ทางฝุ่นเฉยๆ เราก็จะเจอทางปูนนะครับผม จุดนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้มากางเต็นท์เนี่ยแล้วมาชมวิวเฉยเนี่ยไม่ได้มาแน่เมื่อรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้มาจุดนี้นะครับผม โอเคถึงแล้วนะครับผมลานกางเต็นท์เดี๋ยวเราขอเลือกมุมก่อนนะฮะว่าเราจะอยู่มุมไหนดีนะครับ สงบเป็นส่วนตัว โน้นมุมนี้แน่เลยที่เขาฮิตกัน เดี๋ยวขอวนๆดูสักรอบหนึ่งก่อนนะ ว่าเราควรจะอยู่ไหนดี ตอนนี้ก็มีคน
ตรงนี้ก็ดี
ชิงพื้นที่ไปบ้างแล้วนะฮะ
นู่นขวามือ
โอเคเดี๋ยวเราจอดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกัน
ทางนั้นด้าน
ดีฮะเราเอาไงดีฮะจริงๆตรงไหนก็วิวดีแหละนะผมว่า
ห้องน้ำอยู่นู่น
ตรงนู้นคนจะแน่นหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นตรงนี้ก็โอเคนะ ผมว่า มันร้อนไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละถ้าแดดมานะแต่ช่วงนี้ไม่มีหรอกแดดผมว่า ไม่มีทางที่จะมีแดด ตรงนี้แล้วกัน ดูวิวหน่อยยามเย็น พระอาทิตย์นี่อย่าได้หวังจะดูนะ เพราะว่า ไม่ตกแน่นอน ตกนะฮะแต่ว่าเมฆบังบรรยากาศดีนะฮะ ดีมาก อากาศไม่ร้อนนี่ขนาดเหนื่อยๆนะนั่งพักแป๊บเดียวเริ่มเย็นแล้ว เรามาทิ้งขยะก่อนจะมีจุดทิ้งขยะอยู่นะครับผม โอเคห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายนี่ ห้องน้ำด้านขวาสุด แล้วก็ด้านตรงกลางแล้วก็ ทางซ้ายนะครับผม ผมรู้ว่าแต่ละคนอยากรู้ว่าสะอาดหรือไม่นะฮะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเราดูของผู้ชายก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของผู้หญิง ข้างในภายในนะ ของผู้ชายนะครับ โอเคอยู่นะ โอเค บริเวณนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือล้างของล้างจาน ล้างทุกอย่างนะครับผม ผมมาวันอาทิตย์นะครับผมก็ โอเคนะคนมากางเต็นท์เยอะ อันนี้ไม่ใช่จุดที่เราอยู่นะ อันนี้อีกจุดหนึ่ง ก็ถือว่ากางเป็นระเบียบเรียบร้อยจัง อาณาเขตนี่เว้นกันเป๊ะๆเลยนะ รถจอดบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับผมสำหรับ คนที่อยากนอนเต็นท์นะแต่ไม่ค่อยได้กางนะเลยไม่มีอุปกรณ์นะฮะ ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ลุ้นตะวันนะอย่างที่คาดไว้เพราะว่าเมฆหนามากๆนะฮะบรรยากาศตอนนี้ก็เย็นดี อากาศไม่ถึงก็เย็นมากนะครับ ถือว่ากำลังดี ตอนนี้เราอยู่หน้าเต็นท์แล้วนะ นั่งเล่นนะฮะชิวๆในตอนนี้ นั่งชมธรรมชาติที่กำลังจะถูกเฉือน แต่คะแนนตอนนี้นะครับ 900,000 ต่อ 48,000 นะฮะ อย่างน้อยผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ใน 900,000 นะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะ ก็สงสารชาวบ้านอยู่นะ ชาวบ้านที่เขามาอยู่ก่อนอะไรอย่างนี้ แต่ยังไงก็อยู่ก่อนสัตว์ป่าไม่ได้ฮะ สัตว์ป่ายังไงก็อยู่มานาน แต่อาจจะพูดไม่ได้นะครับผม เป็นไปได้อยากให้มันมีเนื้อที่ป่าเยอะๆนะครับ เนื้อที่ของคนคนมีสมองนะครับ มันไปอยู่ที่ไหนมันก็หากินจนได้นะครับ คือชาวบ้านก็น่าเห็นใจนะฮะ แต่ว่า นายทุนจะแอบแฝงมาด้วยนะครับผม ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาเดี๋ยวจะพาขี่ไปดูนะ ว่ามีจุดไหนบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ข้างนอกมีฝนโรยลายมานิดนึงฮะ แต่เราที่เราต้องนั่งข้างในอ่ะ เพราะว่ามันมีแมลงตัวน้อยๆนะ มันเกาะน่ารำคาญมาก แต่มันไม่ใช่ยุงนะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ นี่แถวๆนั้นเลย นะ นี่ฮะ เราต้องเปิดให้มันไปอยู่ที่ไฟนะครับ มันชอบไฟกันมาก แล้วมันก็จะไม่มากวนเรา ตอนนี้เต็มหลอดไฟไปแล้ว <coughs> ด้านบน โอเค ผมก็เป็นหวัดด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันดีกว่าสวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆตอนนี้บางคนก็ยังหลับไหลอยู่นะอุทยานแห่งชาติทับลาน
ป่าดงพงไพร ลานป่าผาเก็บตะวัน อีกทิศหนึ่งจะถึงแล้วถึงไหนวะ <laughs> เพราะเราเพิ่งมาจากทิศหนึ่งอันนั้นนะฮะ จุดนี้นะฮะคนจะไว้ชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับผม ส่วนเช้าๆก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะมีหมอกมีอะไรนิดๆหน่อยๆไฮไลท์ของที่นี่คือ พระอาทิตย์ตกดินนะฮะเก็บตะวันเก็บ ภาพของตะวันที่จะตกดินนะฮะ จะทำระเบียงกว้างหน่อย ดังว่าคนน่าจะมาถ่ายรูปกันเยอะนะฮะ แต่ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเมฆฝน น่าจะ ปกคลุม ทั่วพื้นที่ อีกหนึ่งป้าย มีหลายป้ายมากเลยคำว่าผาเก็บตะวันเนี่ย แต่ป้ายนี้มีนกเงือกด้วยนะฮะ เกาะอยู่2ตัว สีเริ่มจะซีดแล้วนกเงือก เป็นนกผีแล้ว อันนี้มีชื่อว่า นั่งเล่นตรงนี้อากาศดีมากเลยนะครับผม เป็นโต๊ะนั่ง โต๊ะไม้ ตอนนี้สายแล้วนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็ยัง กางเต็นท์นอนเล่นกันอยู่นะฮะเพราะว่าอากาศยังดีนะฮะวันนี้น่าจะอากาศดีทั้งวัน เราเจอตัวการแล้วนะฮะไอ้แมลงตัวที่ พูดถึงเมื่อคืน นี่ ชื่อแมลงอะไรไม่รู้ รู้จักไหม หน้าโทรมไหมไม่รู้นะฮะตอนนี้เราเพิ่งตื่นด้วย เรานอนต่อจากเมื่อเช้านะไปเดินเล่นกันแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะอากาศดีเสียงฝนตกได้ยินไหม ฝนตกนะ แล้วก็เลยนอนต่อมาอากาศตอนนี้ข้างนอกก็ ดูเมฆ ไปเปิดมุ้งให้ดู เหมือนประเทศพม่า หมอกเริ่มหนาแล้ว เหมือนแถวพระธาตุอินแขวนนะฮะหมอก เยอะกว่าเมื่อเช้าอีกตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง นอนต่อนะฮะ ตากผ้าเช็ดตัวไว้ด้านนอกนะครับเมื่อวาน ตัวอะไรมาวางไข่ก็ไม่รู้ คือไข่อะไรเดี๋ยวเราจะรอดูจนกว่ามันจะฟักนะครับ แล้วเราจะเดินทางต่อ ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้วนะฮะ แล้วก็เริ่มเก็บข้าวของกันแล้ว เพราะว่านอนต่อได้ยาว อากาศดีทั้งวันนะครับ นอนต่อได้เลย เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า เราอำลาไล่ผาเก็บตะวันแล้วนะครับ อันนี้กล้องไม่ได้ใส่ไมค์นะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าต้องตะโกนดังๆ แล้วก็เมื่อกี้โหก็ลืมถ่ายไว้มัวแต่ยุ่งทำนู่นทำนี่นะฮะ เป็นวิวหมอกขาวฟุ้งเหมือนภูทับเบิกแล้วนะฮะแบบปกคลุมเริ่มปกคลุมลานแล้ว มาที่นี่อุ้ยมารอบนี้ได้หลาย feel มากเลย มีใครได้ยินเสียงจิ๊ดจิ๊ดบ้างของ adv เป็นไรเอ่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย เมื่อคืนตากฝนรถจอดตากฝน เซ็งเลย ตอนแรกมันก็จอดอยู่ ในร่มดีๆนะฮะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เขาไม่บอกอะไรหรอกเขาทำหน้าแบบงอนๆเราก็เลยเดี๋ยวเขาจะงอนเราก็เลยแบบ จริงๆมันมีเต็นท์ข้างๆเขาจอดก่อนนะครับเราก็ถามว่าจอดได้เหรอครับ เขาก็บอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่มาก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะพี่ เขาก็เลยจอดเราก็เลยจอดตามฮะก็ <laughs> สรุปเจ้าหน้าที่เขาก็มาบอก เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าตอนนี้โหทาง รู้เรื่องเลย แล้วค่อยๆไปแล้วล่ะ ตอนฝนตกเนี่ยนะ <laughs>